สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวโซเชียลทุกคนนะคะ ไม่แน่ใจว่าตอนนี้กำลังดูน้องแอมมี่ในแพลตฟอร์มใดๆก็ตามนะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือว่าแม้แต่ใน TikTok นะคะแอมจะมาพูดถึงผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ล่าสุดที่กำลังนำเข้ามาในประเทศไทยค่ะเรียกได้ว่าเราเพิ่งเริ่มธุรกิจตัวนี้ได้ไม่นานนะคะ ใครที่อยากจะมาเป็นต้นสายหรือว่าอยากจะรู้ว่าผลิตภัณฑ์ของเราคืออะไรนะคะ ก็คือตัวนี้เลยค่ะ ในส่วนของ Lifewave นะคะ X39 ของเราค่ะ เป็นแผ่นแปะเพื่อสุขภาพนะคะ เป็นการกระตุ้นสเต็มเซลล์ในร่างกายของเราด้วยการใช้แผ่นแปะตัวนี้เท่านั้นเองนะคะ เรียกได้ว่าง่ายมากๆเลย เพื่อลดการใช้ยาหรืออาหารเสริมใดๆนะคะ บางคนทานไม่ได้ บางคนทานได้นะคะ อะไรต่างๆมากมายเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าร่างกายรับอะไรเข้าไปแล้ว หรือว่าขาดสิ่งไหนอย่างไรนะคะ เรียกได้ว่าตัว X39 ของเราเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้การเกิด balance ในร่างกาย การสร้างสเต็มเซลล์ในแบบฉบับตามธรรมชาติเลยนะคะ เรียกได้ว่าไม่เป็นพิษใดๆกับร่างกายแน่นอนค่ะ ถามว่าเหมาะกับใครนะคะ สาวๆแอมเนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นออฟฟิศซินโดรมค่ะ ก็คือนั่งทำคอมเทรดหุ้นเทรดคริปโตเคอเรนซีอะไรต่างๆ มากมายค่ะ ปวดหัวปวดตาไปหมดค่ะ ตัวนี้ก็ช่วยได้ค่ะ แปะบริเวณท้ายทอยตรงนี้นะคะ เรียกได้ว่าถ้าก้มลงไปปุ๊บ เราก็จะเห็นนะคะ เป็นปุ่มตรงนี้นะคะ เป็นกระดูกของเราก็คือแปะลงไป หรือว่าท่านใดนะคะ ท่านชายท่านหญิงที่หมดฮอร์โมนไปแล้วเนี่ย อะไรที่มันไม่ปึงปังไม่ตึงตังขึ้นมาเนี่ย ก็สามารถแปะได้บริเวณที่ใต้สะดือนะคะ วัดลงไปประมาณ 2 นิ้วแบบนี้ค่ะ แล้วก็แปะช่วงตรงนี้นะคะอ่ะเรียกได้ว่าอันนี้ก็ช่วยได้อีก 2 อย่างแล้ว และที่สำคัญค่ะ อันนี้คือเห็นกับ การเกิดผลลัพธ์ในคนในครอบครัวของแอมนะคะ ก็คือในส่วนของคุณแม่กับคุณพ่อค่ะ คุณแม่เนี่ยท่านนะคะ เรียกได้ว่าไปผ่าเข่ามาค่ะ ดามเหล็กแล้วเรียบร้อยก็จะเป็นแผลคีรอยด์นะคะ เป็นแผลนูนๆที่ไม่เรียบร้อยแล้วคุณหมอเนี่ยแม็กมาอย่างโหดมาก แอมใช้คำว่าแม็กนะคะ ไม่ได้เย็บค่ะ แม็กมากึกกึกกึกเงี้ยเป็นแม็กตัวใหญ่นะคะ กว่าแผลจะสนิทกว่ามันจะเข้าที่เข้าทางเนี่ยมันก็จะเกิดรอยเนาะ แล้วก็เราเอาตัวนี้มาติดให้นะคะ คุณแม่ก็อาการดีขึ้น แผลก็ลดอาการเรียกได้ว่านูนลงนะคะ เรียกได้ว่าแฟบลงแล้วก็เนียนสนิทกริบไปเลยค่ะ อีกท่านหนึ่งก็คือคุณพ่อของแอมเองค่ะ ท่านนะคะมีอาการอัลไซเมอร์เลยค่ะ แต่ว่าไม่ได้แบบถึงขนาดว่าจำอะไรไม่ได้เลยนะคะ ก็ตอนนี้ความจำก็ดีขึ้น เป็นการตรวจโดยการใช้ยาจากคุณหมอเป็นหลักนะคะ แอมไม่ได้บอกว่าไม่ได้ต้องไปหาหมอนะ ก็ยังทานยาจากคุณหมอเป็นหลักนะคะ แต่ว่าเนี่ยก็ช่วยให้ฟื้นฟูได้ไวขึ้นนะคะ เป็นหมวดของการฟื้นฟูค่ะ แล้วเวลาปากสบกันนะคะ เช่นอย่างนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็จะเกิดแผลในช่องปากด้านนี้ใช่ไหม เพราะว่ามันจะกัดกันตลอดในส่วนของการที่ปากไม่สบกัน ฉะนั้นเนี่ยแปะตัวนี้แล้วนะคะ อาการของท่านก็คือเหมือนกลับมาเป็นสภาพปกติเหมือนคนปกติเลยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นการเยียวยาที่ได้ผลมากๆเลย แล้วก็สำหรับนักกีฬาท่านใดที่อยากจะมีสมรรถนะในการ ใช้ร่างกายให้สมบูรณ์แข็งแรงหรือว่าฟื้นฟูไวเนี่ยก็อย่าลืม X39 ของเราได้นะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้แอมกำหนดไว้ไม่เกิน 3 นาที ยังไงก็เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้านะคะ ใครสนใจก็ติดต่อแอมมาได้เลยค่ะ